อาจจะเป็นมหากาพย์หลายคนติดตามข่าวนี้อยู่เรื่องของสาวทอมที่ออกมาร้องเรียนเรื่องสัญญาทาส
ค่ะ
บอกว่าถูกนายจ้างบังคับเซ็นสัญญาทาสมีเพศสัมพันธ์ด้วยกัน3คนคือมีตัวนายจ้างผู้ชายนายจ้างหญิงแล้วก็ตัวเธอเนี่ยนะครับปรากฏว่าล่าสุดฝั่งทนายของนายจ้าง
เราก็เขียน
ออกมาชี้แจงอีกมุมหนึ่งบอกไม่จริงเลย
ในการเขียนตัวแท็กตัวเองนะครับ
อืม
ไม่มีการข่มขู่เลยทั้งนั้นภาพเหล่านี้คือสิ่งที่อธิบายว่า 3 คนนี้
ก็ไปเที่ยวกัน3คนเหมือนกันนะครับ
คบหากันแบบเปิดเผย
ที่ไปฮ่องกงไปเที่ยวด้วยกัน
สมยอม
ไปไหนมาไหนไปเที่ยวต่างประเทศกันภาพนี้สิงคโปร์นะครับ
ก็ยังดูไม่ออกนะครับผมไม่ได้บอกว่าเขา
ไปเที่ยวกรุงเทพไปเที่ยวสิงคโปร์ไปนอนพักตามโรงแรมหรูๆอย่างเปิดเผย
ความสำคัญนะ ก็ไม่รู้บอกว่าเขาก็มาให้บริการทางเพศหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
เป็นสาเหตุที่ทำให้ทนายมองว่าเรื่องนี้สมยอมหรือเปล่า
ซึ่ง ตอนนั้นเซ็นกันก็ สมัครใจเซ็นแล้วก็สมัครใจ
เมื่อวานนี้ครับทนายเอกสิทธิ์ศรีสังนะครับทนายความของสองสามีภรรยา
สามีภรรยา ทั้งนางพิชนัยแล้วก็
ออกมาชี้แจงหลักฐานเหล่านี้ที่มีอยู่ในมือ
เราก็เขียน ในการเขียนตัวแท็กตัวเองนะครับว่า
หลังจากที่สาวทอม ไปร้องเรียน
อันนี้
ไปออกรายการทีวีหลายรายการบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกบังคับเซ็นสัญญาทาส
ไปเที่ยว 3คนเหมือนกัน เรา ไปฮ่องกงไปเที่ยวด้วย
ให้อยู่ด้วยกันแบบ3คนผัวเมีย
3คนไป
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันแล้วก็มีการถูกทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้บอกว่าเขามีความ
ทนายบอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เรื่องมันเริ่มจากทอมคบกับเมียนายจ้าง เป็นชู้กันเนี่ยนะแล้วปรากฏว่าได้ตังค์จากเมียนายจ้างไปไม่ต่ำกว่า 500,000 ไม่รวมทรัพย์สินอื่นๆทั้งโทรศัพท์มือถือแหวนแบรนด์เนม สุดท้ายเนี่ยนายจ้างชายเขาจับได้เมื่อต้นปี 65 เขาก็เลยยื่นข้อเสนอ2ทางคือ 1 ต้องคืนเงินแล้วก็ทรัพย์สินที่ได้ไปทั้งหมด หรือ 2 ถ้ารักเมียเขามากมาอยู่บ้านด้วยกัน มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันแต่อยู่แบบลักษณะชาย1หญิง2และมีเพศสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันทั้งหมด นี่ฮะเขาบอกหลักฐานเขาแน่นเหมือนกันนะ ทั้งภาพถ่ายทั้งคลิปก็จะเห็นว่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันเปิดเผยมีความสุข มีเรื่องของการร่วมหลับนอนกันไม่มีการกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรทั้งนั้น ทีนี้ต่อมาปัญหามันเกิดตรงที่ว่าฝั่งสาวทอมเขากลัวจะมีการฟ้องร้องเรื่องเป็นชู้กับเมียฮะ
สามีภรรยา ทั้งนางพิชนัยแล้วก็ เราก็เขียน ในการเขียนตัวแท็กตัวเองนะครับ
ก็เลยทำข้อตกลงขอป้องกันตัวห้ามทำร้ายร่างกายห้ามทำให้เสียชื่อเสียงแต่ข่าวที่ออกไปกลายเป็นว่าเป็นการทำสัญญาทาส
อันนี้ก็ไปเที่ยวกัน3 คนเหมือนกัน เที่ยวไปฮ่องกง
ถูกบังคับ
นั่ง
ทนายบอกว่าจากการตรวจสอบแล้วมันเป็นแค่การทำสัญญาที่มีข้อตกลงระหว่างกันเอง ไม่มีการบังคับอะไรกันแต่พอคบกันไปสักระยะทนายสันนิษฐานว่าน่าจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันทะเลาะกัน แล้วก็มาสร้างประเด็นว่าเป็นเรื่องของการข่มขืนเป็นเรื่องของการทำสัญญาทาส ฝากฝั่งทนายเอกสิทธิ์บอกว่าเรื่องนี้ไม่จริงนะฮะ ทนายเอกสิทธิ์ยืนยันบอกว่าในฐานะทนายต้องชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดเพื่อความบริสุทธิ์ใจ
ตัวโดยเปิดเผยนะครับไปนอนโรงแรมไม่มีการกักขังหน่วง
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลพร้อมขึ้นศาลครับ เชื่อว่าคดีนี้จะจบลงด้วยดีเพราะเป็นปัญหาของคนในครอบครัวที่ไม่เข้าใจกัน
ไปสิงคโปร์มั่งไปโรงแรมหรูๆตามพัทยามั่งตามกรุงเทพ
3 คนนี้คือ1 ครอบครัวนี่นะ ตอนนี้ทนายเอกสิทธิ์บอกว่าติดต่อสาวทอมไปแล้วแต่เขาไม่ยอมตอบไลน์ผม
ทานร้านอาหารไปกัน3คน
และจะไปพบพนักงานสอบสวนด้วย ยอมรับว่าสองสามีภรรยาตอนนี้ก็เครียดมากเหมือนกันเป็นเจ้าของบริษัทโลจิสติกใหญ่ที่ชลบุรีนะฮะ
ฝ่ายทอมเนี่ยเขาก็ร้องขอว่าไอ้การที่เขาให้เขาไปอยู่ในลักษณะของชาย
เข้าขั้นเศรษฐีเลยนี่แหละ ล่าสุดสาวทอมไปออกรายการทีวีช่องหนึ่งเชื่อว่าหลายท่านอาจจะได้ติดตามกันบ้างแล้ว ฝั่งสาวทอมบอกว่ายืนยันว่ามันมีการทำสัญญานี้จริงแต่เธอไม่ได้เต็มใจเป็นการบังคับข่มขู่ว่าถ้าไม่ทำจะแจ้งความเรื่องการไปชู้กันพอเธอจะคืนเงิน 500,000 บาทอีกฝั่งกลับไม่ยอมให้เอาเงินมาคืน
อืม
ยังเล่าไม่ตรงกันนะครับเรื่องนี้
อืม
ต่างฝ่ายก็ต่างชี้แจงต่างฝ่ายก็ต่างมีเหตุผลของตัวเองแต่ทนายของทั้งสองฝั่งสองฝ่ายก็บอกต่างฝ่ายก็ต่างหลักฐานแน่น
ค่ะ อืม
ถ้าเคลียร์กันไม่ได้ขึ้นศาลเรื่องยาวแน่ครับ
เอออยากรู้ตอนจบของเรื่องนี้เหมือนกันนะคะสุดท้ายแล้วมันคืออะไรกันแน่
ใช่
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง